สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับวันนี้แม็กก็อยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะครับ มีรถนะครับ เตรียมส่งมอบอีกแล้วก็คือรุ่น Open Cab XL Plus นั่นเองนะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ 709,000 บาทนะครับ มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะครับ วันนี้แม็กพา มาชมนะครับ สีขาวนะหล่อๆคันนี้นะครับว่า เรียกว่าคันนี้ ลูกค้าติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับ ก็หล่อแล้วก็น่าขับแล้วนะครับ ในรุ่นของ XL Plus นะครับ เป็นกระบะยกสูงเกียร์ธรรมดานะ เครื่องยนต์นะครับ จะอยู่ที่ 2.0 นะครับ 170 แรงม้านะครับ 405 แรงบิดนั่นเองนะครับ ก่อนรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ รับชมกันเลยครับ มารับชมกันเลยนะครับกับ Open Cab XL Plus นะครับว่ามีการเปลี่ยนอะไรเข้าไปบ้างนะครับ เรียกว่าน่าใช้เลยนะครับ กระจังหน้าฟอนต์ FORD นะครับ สีดำตัดสีแดงหล่อๆแบบนี้นะอันนี้ก็มาพร้อมกับไฟ LED นะครับ 3 ดวงนะ อันนี้เลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะแต่งเป็น F150 นะครับ หรือว่ากระจังหน้า Raptor นะครับ หล่อๆแบบนี้นะก็เลือกได้นะครับ ไฟหน้านะครับยังเป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นะครับ เป็นไฟฮาโลเจนนะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับ ไฟตัดหมอกในรุ่นนี้จะยังไม่มีให้นะครับกันชนหน้านะครับ ตรงกลางจะเว้นช่องอินเตอร์คูลเลอร์ไว้นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ ห่วงลากจูงนะครับ มีให้1ห่วงฝั่งผู้โดยสารนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีพลาสติกนะครับกันหินดีดกันโคลนดีดกันน้ำดีดด้วยนั่นเองนะครับ มาดูกันที่ฝากระโปรงบ้าง ฝากระโปรงนะครับ ทรง aerodynamic นะครับ ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ หรือว่าลู่ลมนั่นเองนะครับ ซุ้มล้อนะครับขนาด 3 นิ้วนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ ปีกนกนะครับ เป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นนะครับ โช้คอัพยังเป็นโช้ค twin tube นะครับ ยังไม่ได้ไป ถึง 2.0 monotube นะ ตัวนี้นะครับแม็กและยางนะครับ ยางนะครับเป็นของ Bridgestone นะครับแม็กเป็นล้ออลลอยนะครับขอบ 16 นะ ก็จะได้แม็กหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มกันเลยนะ แก้มข้างนะครับจะมีโลโก้เทอร์โบนะครับสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงระบายความร้อนได้จริงนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเทอร์โบคู่จะมีคำว่า bi-turbo นะครับ กระจกนะครับ กระจกจะเป็นกระจกสีดำนะครับ ตัดกับสีตัวรถนะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED สีส้มนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากระจกยังเป็นปรับมือหรือพับมือนั่นเองนะครับ ฟิล์มนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ40 60 80นะครับเลือกได้นะกันศาสตร์นะครับแม็กติดให้ลูกค้านะท่านไหนอยากติดนะครับ แจ้งแม็กได้เลยนะครับ คันนี้ติดสติกเกอร์มาด้วยนะครับคำว่า Ranger นะครับศาสตร์โคนกลางตัวรถนะ แล้วก็ท้ายรถนั่นเองนะครับ บันไดนะครับ จากโรงงานเลยเป็นของ Next Gen 2023 นะครับ ตัวนี้ โช้คอัพนะครับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของเรานะครับระบบกันสะเทือนของเขานะครับจะเป็นโช้คไขว้นะครับที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับแนบแผ่นบางนะครับขนาด4เส้นนะ มีบน3นะครับล่าง1รับน้ำหนักได้เกิน1ตันเลยนะครับ ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยมาดูท้ายกระบะกันบ้างบันไดข้างในรุ่น XL Plus จะยังไม่มีนะครับมาดูกันที่ท้ายกระบะนะครับตัวนี้จะยังไม่ใช่ฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับ ตัวนี้ลูกค้า สาดโคลนเข้ามานะครับจะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ตรงมือเปิดนะแล้วก็โลโก้ฟอนต์ FORD นะครับสีน้ำเงินตัดสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับติดสติกเกอร์นะครับตรงคำว่า Ranger เข้าไปนะครับทำให้รถดูหล่อและดูมีมิติขึ้นนะครับ ไฟท้ายนะไฟท้ายยังเป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นะครับตัวนี้สามารถติดตั้ง ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายได้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ ตัวนี้นะครับในรุ่นนี้นะกันชนท้ายจะยังไม่มีให้นะครับแต่เรามียางอะไหล่ให้นั่นเอง ฝาท้ายนะครับพูดถึงฝาท้ายนิดนึงคันนี้เราใส่ติดตั้ง liner ให้แล้วนะครับก็จะมี liner ของ Ford เราครับโลโก้ฟอนต์ FORD นะครับ ฝาท้ายจะยังไม่ใช่ฝาท้ายแบบผ่อนแรงแต่สามารถติดตั้งโช้คอัพ GT Pro ได้นะครับอันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการเปิดฝาท้ายนะครับไม้บรรทัดมีให้นะครับ เห็นไหมอันนี้ทำงานช่างได้เลยนะครับแล้วก็มีตัว C นะครับที่ล็อกไม้หรือล็อกเหล็กนะครับ liner นะพอใส่มาแล้วอย่างที่บอกไปว่าความกว้างของตัวรถนะครับมันทำให้ รับน้ำหนักนะครับหรือว่าขนหรือบรรทุกของนะได้เกิน1ตันเลยนะครับโอเคมาปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ มาดูกันที่ ห้องผู้โดยสารกันบ้างต้องบอกก่อนว่าในรุ่น XL Plus จะยังเป็นเบาะผ้านะครับมาพร้อมกับ Airbag 2 ลูกนะครับ มาดูฝั่งแคปก่อนนะครับแคปก็จะเป็นเบาะหนังให้อย่างนี้นะครับเดินได้นะอันนี้ พรมกระดุมนะครับเราปูให้ก็จะกว้างขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวมาเปิดไฟนิดนึง มาดูกันที่ด้านหน้าบ้าง เบาะคู่หน้านะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะ เดินเขาเรียกว่า เป็นเบาะที่ใช้วัสดุอย่างดีนะครับเปิดให้ดูก่อน ประมาณนี้นะครับ คอนโซลนะครับคอนโซลหน้าที่ดีไซน์แบบใหม่นะจะเป็นสีดำนะครับตัดสีเทานะครับตัวนี้นะหน้าจอกลางนะครับ 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync 4A นะครับเช็คตำแหน่งรถได้นะสตาร์ทรถได้นะครับผ่านมือถือเลยแล้วก็นัดเข้าสู่บริการได้นะครับแอร์ปรับมือนะครับยังไม่ได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะ Type C และ USB นะครับ มีให้นะครับหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์แบบสั้น6 สปีดเกียร์ธรรมดานะครับเบรกมือนะครับช่องวางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ที่เก็บของนะครับมาดูกันที่พวงมาลัยบ้างพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับฝั่งซ้ายจะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็สั่งการด้วยเสียงนะฝั่งขวาจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับรองรับหน้าจอ8นิ้วด้านหลังแบบเมนูภาษาไทยนั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ กุญแจนะครับในรุ่นนี้ก็จะเหมือนกับตัว XLS เลยนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะแต่ว่ายังเป็นกุญแจไขนะ ปุ่มนะครับ ปรับแสงไฟหน้าจอนะครับ แล้วก็ปรับไฟหน้าแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ด้านบนจะมีกระจกให้ด้วยนะครับ กระจกมองท้ายนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างกับความน่าใช้ในรุ่น Open Cab XL Plus นะครับ เรียกว่าใครกำลังมองหาหรืออยากจะเป็นเจ้าของนะครับ ลองทักกันเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและแคมเปญได้ รถสวยรถหล่อมากๆครับในช่วงนี้นะ และโปรดีด้วย เป็นยังไงบ้างถุยไม่เป็นไร เดี๋ยวลบไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Open Cab XL Plus นะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าน่าใช้มากๆนะครับ และช่วงนี้นะครับ แคมเปญและโปรโมชั่นมาแรงจัดหนักให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาหรือว่าจะรีบใช้รถนะครับ ทักกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะครับ หรือว่า ทิ้งนะครับเบอร์โทรหรือ Line ID ไว้ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปนะ เดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝาก Open Cab XL Plus คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ